พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาเฮ็ดลาบปลาชะอีกันค่ะพี่น้องคะปลาน้ำแม่น้ำโขงจ้า
เติมพริกป่นลงไปแล้วก็สิมาตำตำเพื่อ ตำเพื่อมันเข้ากันตำให้มันเข้ากันให้มันนั่นมีเสือข้าวโพดเนี่ยเอาข้าวโพดมาอย่าแหลม
ข้าวโพดอยู่กระปุกนั่นเด้อกระปุกเฮานะข้าวโพด
อืม ข้าวโพดข้าวโพด
ข้าวโพดอยู่กระปุกเฮาก็
อืม เติมเติมข้าวโพดลงไป อืม เอาตามแต่นี่แตงโมตามเลย อืม อันนี้คือวิธีการอันตำเอ็ดลาบเหนียวทางสูตรผู้ไทยเด้อนี่เด้อ
แค่นั้น
ตำเพื่อมันเข้ากันนี่
เฮ็ดโหลดแข่งโหลดหาโหลดแข่งแล้ว
เติมน้ำต้มปลาแดกใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า เอาน้ำต้มปลาร้าลงไป เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คนคนค่ะ
ตำไปเรื่อย
คนไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะให้มันแตก อืม อืมหยอกหยอกค่ะ ลงไปค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือวิธีการเฮ็ดลาบเหนียวค่ะนี่ อืม
เอาไปได้ด้วยน้อง
เติมหอมจ้ะพี่น้องจ้าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีลาบเหนียวจ้า คนๆค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็สิอ้วนอัวจักเล็กจักน้อยค่ะมื้อนี้ อ้วนอัวจักเล็กจักน้อยนะจ๊ะ เป็นอันเสร็จพิธีจ้า เรียบร้อยจ้ะลาบเหนียวแซ่บๆมาจ้า มีลวกผักกาดาวด้วยนี่ค่ะ นี่ผักกาดาวด้วยกินกับ ลาบปลาจ้ะ มาจ้า มากินข้าว
เขาเขากินอยู่พี่
อย่าแหลมห้องคนกินข้าวนะอย่าแหลม
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อลาบปานสะอีเด้อมื้อนี้เด้อแซ่บๆมาเด้อ
มากินข้าวกับล่ะ
ผู้เหลืออยู่ทางเคอทางไกลก็มาเด้อผ่านทางนี่
อ่า อ่า
โคกงโคกง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อพุ่นไล่ผู้ไล่คนมากินข้าวกับอีหนาย
มื้อนี้กินโคกงเด้อ
พุ่น มากินกันในกองมื้อนี้ในกองก็แต่โรงพยาบาลละเด้อพุ่นอีหนายพังคล้องกับมาพุ่น มากินข้าวนำกันมาเด้อพี่น้องเด้อพุ่น มาเบิ่งเด้อเบิ่งอาหารเด้อนี่ อาหารนี่ได้ลาบเทานี่ลาบเทาแซ่บๆลาบนิ้วพี่น้องนี่ลาบนิ้วนี่ อันนี้นั่น
น้อง
หมกหนูนี่
เอาลงลงเอาผักอันนี้เมื่อละกินอันละกิน
แล้วก็ อันต้มปลาจ้าต้มปลา
อืม
มาทางภาคนี่ผักกระเดากับโหลผักกั้นจองค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพุ่น
พี่น้องเนี่ย
หลายผู้หลายคนพุ่นพุ่น
กินแล้วอีแดงบอกมันโอ้มันยังซอยป่า
อืม จ้ามาเด้อมาเด้อ
ป่า